มื้อนี้มา มาไหว้ปู่ขาวเด้อจ้ะเด้อนี่ มากับแม่นนท์นี่นี่ อันนี้แม่นนท์กำลังทำความ
กวาดยากจักหน่อยเด้อ
แม่นนท์กำลังทำความสะอาด
ฝน
แต่ว่าแม่น้องดาบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องนั่งนี่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเด้อจ้ะเด้อย่างบ่กล้าย่างเลยพี่น้องเพราะมันลื่นยามมันลื่นฝนมันตกแม่จ้ะนี่ บ่กล้าย่างเลยนั่งท่าบัดนี้ นั่งท่าแม่นนท์ เพิ่นทำความสะอาดพี่น้องพุ่นนะ แม่นนท์ทำความสะอาดเด้อพี่น้อง ต้องกวาดเพราะว่ามันอันใบไม้มันหลายพี่น้องบ่ได้ว่าแต่ใบไม้พี่น้องเอ้ยยุงก็หลาย ยุงก็เต็มเลยเนี่ย บรรยากาศรอบๆ พากันขี่ซาเล้งคู่ใจมาพี่น้องเอ้ย นี่มาไหว้กับแม่นนท์
ย่างดีๆนะ
อย่าลื่นพี่น้องเอ้ย
กวาดจะกวาดบ่ได้หมดเด้อเพราะมันเปียกมันกวาดบ่ออก
แม่น กวาดได้สำกวาดแล้วแหละจ้ะ เพราะว่ายุงก็หลายพี่น้องเอ้ยยุงนี่
เอฟ ซี เพิ่นเห็นเลขอยู่เขาปูหกหา
อืม อัน เอฟ ซี เพิ่นมี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์
เพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเสียดาย
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอันในเขาปูหกหาพี่น้องเดี๋ยวเด้อสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง เข้าไปบ่ใกล้หลายบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันเปียกจ้ะ ฝนตกมันเลยอัน แฉะไปเบิดเลยจ้ะ นี่เด้อจ้ะ มันน่ะยุงโอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอมหน้าตอมหลังอยู่
แม่น้องระดาเพิ่นท่ากอย่อบ่ได้เพิ่นแพ้
ว้ายเหม็น
ยุงก็เลยตอมเพิ่นผู้ใดบ่เหม็นก็อดเอา
อัน
ผู้ใดว่ากอย่อหอม
เข้ามาเห็นเห็นแต่แม่นนท์นะไอเพิ่นท่าอกยโอ้ยท่าบ่ได้แม่น้องดาเหม็นพี่น้องเอ้ยอยากหัก เนี่ยเจอบรรยากาศพี่รอบๆเพิ่น
กวาดเพราะเป็นวิธีพี่น้องไว้มันกวาดยากเพราะว่าไอ้มันเปียก
อืม มันมี
ใบไม้มันจะติดพื้นมันกวาดบ่ออก
ใบไม้มันกวาดยากพี่น้องพี่
นนทิยาก็กวาดพอได้ถ่ายคลิป อย่าว่ากวาดบ่ดีเด้อ
ทางนี้ก็บ่กล้าย่างพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดว่ากวาดบ่ดีมากวาดนำกันพี่น้อง
<laughs> พุ่นนะแม่นนท์
บ่แม่นมาเอาแต่เลข
<laughs> บ่ได้มาเอาแต่เลขเด้อพี่น้องมาทำความสะอาดพร้อมจ้ะ
มากวาดทำความสะอาดให้เพิ่นแหน่ มัน
พุ่นนะ
มันกวาดยากทั้งไม้กวาดก็นี่ว่าสิซื้อมาหลายเที่ยวแล้วนะหน้าฝนซื้อมาไว้แล้วก็เปีย
อืม บ่กล้าย่างเลยพี่น้องเอ้ยมันยุงก็ตัวน้อยๆบ่แม่นตัวใหญ่นี่พี่น้องตัวน้อยๆนี่แต่ว่าโอ้ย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 
โอ้ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอว
อืม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิพาชูมเลข
ไปไปซุ่มเลขให้เพิ่นบัดนี้ยายเล่า
ชูมเลขเด้อพี่น้องเด้อ
กวาดพอเป็นพิธี
ซูมเลขมื้อนี้
กวาดมากไม่ได้เดี๋ยวท้ายๆคลิปนี้ให้น้อง แม่น้องระดาจับปิงปองให้ บางครั้งปิงปองบ่เข้ากับเขาอยู่นำองค์ปู่เด้อค่ะ
ยุง อืม
เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นก็ขึ้นด้วย
พูนแม่น้องรากบ่อยากย่างหลายพี่น้องเอ้ยย่านลื่น ลื่นมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ลื่นมาให้สิย่างบ่ได้กว่าเก่า มันก็เลยไปบ่ถนัดไปไสมาไสพี่น้องเอ้ย ปู่เอ้ยให้ลูกหายเจ็บหายปวดหายโรคหายภัยหน่อยกว่า ลูกยังย่างได้ไปเป็นเด้ปู่เอ้ยยังย่างดีกว่านี้ ให้เจ็บหายปวดเด้อกินยาหยังก็ให้ถูกให้เด้อ ให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภให้ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆเด้อจ้าปู่
ซองซองน้ำหัวเขาน้ำแดงคน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เออข้อยก็เห็นเลขสองสามบัดนี้ข้อยว่าข้อยเห็นสองสามนี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้สายอันนี้สาย
สองสามหรือสองห้าบัดนี้ เห็นนี่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้จับกล้องกับมือบ่ได้นิ่งหรอกพี่น้องเอ้ย ปวดขาสั่นดอกๆๆๆอยู่นี่จ้ะ ปู่เอ้ยให้ลูกให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเด้อปู่เอ้ย แม่น้องณดาหายเจ็บหายปวดเด้อจ้ะ
ค่ะสวัสดีเอฟซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาได้ออกมาไหว้ปู่ขาวนะคะเป็นชิ้นแรกของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มาเป็นประจำปิงปองบ่เข่าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่หัวเข่าปู่นะคะโอ้หาตรงๆเพิ่นบ่ได้ซื้อนะคะเพิ่นเสียดายนะคะ เข่าปู่นี่บ่แม่นเข่าธรรมดาแขนก็บ่แม่นแขนธรรมดามักสิขึ้นตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ อ่านนทิยาซูมให้นะคะสำหรับงวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะคะเข้าสิซองไป แล้วก็จะให้แม่น้องณดาจับปิงปองนะคะ บางครั้งอาจจะถ่ายบ่ได้โดนยุงก็หลายนะคะ
ยุงหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น้องณดาเพิ่นทากอย่อบ่ได้นะคะเพิ่นเหม็นนะคะนนทิยาก็เหม็นแต่ว่าอดเอานะคะนะคะเขาเป็นสะพานบุญให้นะคะ นะคะที่ เอฟ ซี โอนเงินมาตั้งแต่ก่อนนั่นนะคะไหวไปไหวมาก็หมดแล้วนะคะนะคะ ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะน้องแท่นก็มาขออยู่กับปู่ขาวนี่แหละค่ะพี่น้อง สินแรกสองเจ็ดออกแล้วสินที่สองน้องแท่นมาขอเก้าหาออกไทยหาเก้าล่างพี่น้องเอ้ยนะคะเพิ่นก็จับปิงปองอยู่นี่นะคะ ท้ายก็เป็น วิธีนะคะอาจจะท่ายหลายก็ได้ยุ่งหลายพี่น้อง นะคะฝนตกหนาฝน กวาดใบไม้ก็กวาดบ่ได้สะอาดดอกพี่น้องมันกวาดบ่ไปพื้นมันเปียกใบไม้ติดพื้นกวาดแล้วนะคะ
พี่น้อง บรรยากาศรอบๆยุงโอ้พี่น้องเอ้ย จับเบิด
ด้านหลังองค์ปู่นะคะ
จะเด้อรอบๆองค์ปู่
พี่น้องเอฟ ซี เห็นตัวไหนก็จะต้องคอมเมนต์แบ่งปันเด้อค่ะมันยากอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ หันหันยางไทยนี่ยุ่งก็บินตาม
กล้ากะห้องกล้ากล้าพุ่นน่ะยุงมันบ่ได้ย้านอันนี้พี่น้องเอ้ยขนาด เฮาอยู่สิมันก็ยังผู้เอ้ย
นะคะ
พุ่นน่ะ บ่ได้ย้านเฮาจักดีเดะ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหกหาอยู่เข้าปูนะคะ เอฟ ซี เพิ่นบอกเสียดายเพิ่นบ่ได้ซื้อนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่น้องระดาจับปิงปองเด้อค่ะ อาจจะทายบนบ่ได้นะคะ ยุ่งหลาย น้องระดาจับปิงปองในงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกเจ็ด จะออกตัวใดก็ขอให้ออกตามองค์ปู่นะคะ หรือออกเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ พวงมาลัยสิบแปดพวงผลไม้สองกรัมค่ะ ผลไม้ ส้มกล้วย ลองกอง แอปเปิ้ล แก้วมังกรนะคะ อ่ะ จับปิง
ค่อยได้เจ็ดแปดอะไรค่อยมาไว้ลื่นเห็นบ่
ระวังระวัง
เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาคมกับเจ้าได้ยางมันคมกับพ่อยางมัน
อันจับแล้วเอาปิงปองมาใส่เลาะกล้องนี่เด้อ
ป้าน้ำเต็มพี่น้องเอ้ย
บ่ลบมันจะติดตัวเลข
น้ำเต็มอันนี้
อ่ะ
โอเค
ก็เพิ่นก็ปิดไห้ไว้อยู่เด้แต่ว่าน้ำก็เต็ม
อืมมันก็ปิดทางนี้พี่น้อง
ตัวที่หนึ่ง อ่า หันมา เลขสองนะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลขสองนะคะ อ่า ปล่อยลงไป ตัวที่สอง เลขแปดนะคะ นะคะ ตัวที่สามคือเลขศูนย์นะคะ เป็น สองแปดศูนย์นะคะ สามตัวบน จะจับสองตัวล่าง เพื่อเป็นเล่าเนาะ เก้านะคะ เจ็ดนะคะ เป็นสองแปดศูนย์กับเก้าเจ็ดเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด หรือเป็นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ
อ้ายุง
ขอให้ เอฟ ซี ส่งมานกับแนวทางของปู่ขาว เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะ ปูนะคะ